สวัสดีครับ อันนี้เป็นการบวก Rov นะ บวกกับ แอดมาร์ท นะ ซึ่ง GB บอกว่า และผมบอกว่า สามสาม มันไม่สนุกอะ่ะ ขอ สองต่อสาม แล้วกัน จะได้สูสี
Um, my eyes are up here.
อ่ะ มาดูกันว่า สองต่อสาม จะเป็นยังไงนะ จะ จะยับหรือว่าจะฝั่งไหนจะยับกันแน่ สแลมดังว่าก๊อตแล้วนะ เดี๋ยวจะดูว่า Rov เนี่ย พวกผมจะก๊อตกันขนาดไหน มาด้วยกับ skin สุดสวยนะ เตียวเซียน Summer Goddess Goddess skin ไม่แพงไม่มีแรงยิงนะ ของจริงครับมาแล้ว สองต่อสาม อะไรเนี่ย ฝั่งนู้นมีใครบ้างเนี่ย นี่ไง Marnnoi แอดมินมาร์ท แล้วก็น้องๆในกลุ่มผมอีกสองคนนะ มาถึงก็รองเท้าก่อนละกัน
Did you just touch me? Chivalry is dead.
เขาจะฟาร์มป่าแน่ๆเลย ไม่เป็นไร ผมล่อข้างล่างให้ อ่ะโดน ไปไปแช่สอง แช่สอง อ้าว กลายเป็นสองลุมสามแล้วนะ โอเค อาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง แต่เดี๋ยวรอบหน้าแอดมาร์ทบอกว่าจะแก้มือคืนแล้ว
Yes, I do come here often.
อันนี้คือเตรียมตัวมาจับแล้วเนี่ย จับเมื่อไหร่ผมก็แชร์เมื่อนั้นอะ ง่ายๆเลย แช่สอง โอ้ตาย โอเคอะสองลุมสาม
Minaho Nathaparan Ivabanin.
มาต่อต่อต่อ โอ้ไม่โดน ไม่เป็นไรอะเดี๋ยว รอ cooldown ใหม่
Bow before my beauty.
นี้ก็ น่าจะรอปิดเกมนะแต่ว่าผมไม่ได้คุยกับ จี บี อะดิมันจะดึงเกมไหมเนี่ย บอกว่าบุกแล้วกันอ่ะ
No one can withstand my charms.
อ๋อเกมนี้มันพิมพ์ได้นี่หว่าไม่เหมือนสแลมดังลืมไป โอเค โอเคพิมพ์บอกแล้วว่ารีบจบ
Must we fight constantly?
เป็นการลงกับแอดมิน มาร์ทนะเป็นการเล่นโหมดสองรุมสามนะ
Can't we have some tea?
แล้วทำไมได้แต่ assist มาเนี่ย
Did you just touch me? Chivalry is dead.
โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร อ้าตายเลย โดนเข้าก่อน ดีมากจีวี <laughs> เงินมันห่างขนาดนั้นเนี่ย
Min Chung Horny Wing.
โอเครอบนี้น่าจะจบได้แล้วนะ คนดูคนจะคงจะเห็นแล้วนะว่าใครแบกนี่มัน SG.No1 แบกชัดๆ โอเค นี่นี่มันคือแท็กติกขั้นสุดยอดนะ เปิด ulti แล้วก็มายืนฮิวใส่ตัวเอง
Defeated an enemy.
นี่ผมสาดเก็บฮิวไว้สองท่าเลยเนี่ย
Bow before my beauty.
อืม สกอร์ขาดแต่ก็จบไม่ง่าย
Who, me?
ตัดเลือดเหรอ อ้าวลืมออกตัดเลือดนี่หว่า
An enemy has been defeated.
skill ดักนะ
Kill.
สวย และแล้วมันก็ต้องถึงเวลาจบแล้วนะ เจ็ดนาที แปดนาทีแล้ว
Your team has destroyed a tower.
จบอย่างสวยงามนะ คลิป Rov สองรุมสามนะ โอ้สมก็เป็นฟอเรนแก่งหนึ่งจริง
Fragrance of romance.
มันกดไลค์ตัวเองไม่ได้แฮะเกมนี้ ห้าสิบเจ็ดกับสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ โอเคก็จบกันไปอย่างสวยๆ คลิปนี้ก็ทำขำๆนะ เดี๋ยวผมไปเก็บแรง Rov ก่อนไม่ค่อยได้เล่นนาน โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน ดูขำๆเอา สองรุมสามนะ สวัสดีครับ